เหลือพี่ใหญ่คันเดียวครับ น้องเล็กหนีกลับแล้ว พี่ใหญ่ยังใส่ต่อครับ เอาให้เสร็จกองนี้พี่น้อง มาดูความไวความเร็วของพี่ใหญ่นะนะครับ น้องเล็กไม่อยู่แล้วพี่ใหญ่ก็โชว์ระบาดเนี่ยนะครับ ดูครับ น้องเล็กกลับบ้านแล้วนะนะครับ ทีนี้เราก็มาดู มาดูพี่ใหญ่กันนะครับ อย่าอยู่ใกล้นะอันตรายนะครับนี่ ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วนะนะครับ ก็เหลือใต้ไมโครสเมืองแล้วพี่น้องนะครับ เดี๋ยวหามุมที่สวยนะครับ แต่ตอนนี้ก็ต้องเดินตามตามไม้ตามเหล็กไปก่อนนะครับอันตราย โอ้สวยจริงนะ Sumitomo เนี่ย สวยสวยสวย ใช้คำว่าสวยจริงครับเนี่ยน่าจะเอากองนี้เสร็จครับวันนี้นะครับ ส่วนน้องเล็กหนีแล้วกลับบ้านแล้วครับ เจ้า เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ เหลือพี่ใหญ่คันเดียวครับ พรุ่งนี้จะได้ลุยต่อกันบ่ายๆนะครับ เมื่อกี้ยังสวย รถก็สวย สวยสวยจริงแหละนะครับรุ่นหกเนี่ย นะครับ รุ่นท็อปด้วยนะนะครับ ดู เดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมไปเรื่อยๆนะนะครับตามไมโครสเมืองนะครับเดี๋ยวอัปเดตให้ชมกันนะครับเอาจนเสร็จเลยครับว่าฝีไม้ฝีมือนะครับ กับงานโหดๆแบบนี้นะครับ งานเสี่ยงจมไม่ใช่ว่าเสี่ยงจมจมได้ตลอดเวลานะครับ ถ้าพลาดนะนะครับ สภาพอย่างนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วเนาะนะครับ เราจะดูตั้งแต่สภาพแบบนี้นะครับเป็นป่าเนี่ยนะครับ จนเสร็จเป็นบ่อนะครับจะสวยงามขนาดไหนนะครับกับทีมงานทรงวิทย์นะครับคอนสตรักชั่นนะนะครับ ตอนนี้ก็เหลือพี่โม่นะครับพี่ตีนะครับ ขับอยู่ตอนนี้เออ เสร็จไม้เสร็จตอกันเลยพี่น้องนะครับ ตาไม่โคสเมืองไม่กลับครับ ถ้ารถไม่จอดไม่หยุดเนี่ยนะครับ ก็อยู่กันไปยาวๆเลยพี่น้อง แต่เสียอย่างเดียวฝั่งนี้มันสะท้อนแสงนะครับ ตามจริงมันจะอยู่ฝั่งนู้นไปไม่ได้ครับ เพราะขณะนี้กำลังลำบากแล้วนะครับ คนก็ยังจมครับนับภาษาอะไรไม่โคนะครับไม่ใช้แผ่นเหล็ก เหวี่ยงทางนี้ไม่ได้ครับอันตรายนะครับคนถ่ายอยู่ฝั่งนี้นะครับพี่ตีแกเห็นแล้วเนาะนะครับนี่ เพราะว่าถ้าเหวี่ยงไม้มันกระเด็นมาใส่ผมนะครับแกเห็นแล้วนี่คือคนขับนะครับนี่ คนขับที่มาประสบการณ์นะครับต่อให้ยืนห่างขนาดไหนก็ช่างนะครับ คนขับเขาจะรู้นะครับ เพราะว่าเวลามันเหวี่ยงนะครับนะเศษไม้เศษอะไรมันตกนะนะครับ อันตราย ชม ชมผีพี่ตีของเราพี่น้อง นะครับอืม ใครที่ชื่นชอบตาไมโครสเมิงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อนะครับเดี๋ยวดูตอนขึ้นเลยนะครับ ว่าจะขึ้นยังไงนะนะครับ จะใช้แผ่นเหล็กรองไปตลอดไหมนะครับ ดูมันสั่นสะเทือนแผ่นเหล็กครับพี่น้อง แต่ความไวสวิงเนี่ยโหดจัดนะครับเร็วจริงนะครับเนี่ย วูบ ขับชำนาญมากนะครับบุ้งกีไม่ไม่ดังเลยนะครับ ต้องเป็นอาจารย์แน่นอนครับถ้าว่าทำงานบ่อกุ้งแบบนี้นะนะครับ ต้องระดับอาจารย์เขานะครับ แต่ว่าไม่มีฝีมือจริงอ่ะเถ้าแก่ไม่กล้าให้ลงครับรถใหม่ๆแบบนี้นะนะครับ ไม่คุ้มนะครับ คอยชมนะพี่น้องนะ ใหญ่จัดใหญ่จริง เดี๋ยวเราต้องถอยก่อนไหมนะครับ ถอยก่อนไหม อันตรายนะครับ เหลืออยู่อีกนิดเดียวครับชมกันให้หมดชมกันให้เสร็จเด้อนะครับ เราต้องเลิกงานไปพร้อมกันนะครับ สวยมากครับมาเจอตัวจริงแล้วนะครับ Sumitomo เนี่ยสวยสวยสวย เห็นแล้วยังชอบเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปยืนมุมนู้นกันนะครับเผื่อแสงมันจะสวยนะนะครับ ฝั่งนี้แสงมันไม่ค่อยสวยพี่น้อง เนี่ย งานบ่อกุ้งครับ โอ้ย เนี่ยมาเดินฝั่งนี้กันนะครับ เหยียบไม้มานะไม่เหยียบไม่ได้ครับเหยียบไม้ ดูครับ ที่ใหญ่ก็ใส่เสร็จเลยนะครับ เดี๋ยวเราถอยอีกนิดนึงนะครับถอยก่อนถอยก่อน ใกล้กินไม่ได้ครับใกล้ไปโคไม่ได้โอ้จม นี่ มาหาทีมงานจนได้แล้วเนาะนะครับสิ้นสุดการรอคอยนะครับตาไมโครสเมืองนะครับมาแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราจะจัดให้ชมไปนานๆเลยนะครับ รู้ที่หมาย <laughs> กว่าจะมาถูกโอ้ยลงซ้ายลงขวาครับ อ่าดูครับแผ่นเหล็ก ทำยังไงก็ได้อย่าลืมแผ่นเหล็กก็แล้วกันครับเพราะมีอยู่สามอันนะครับ สามหรือสี่เนี่ย ทิ้งไม่ได้คือแผ่นเหล็กนะครับ เดี๋ยวเราถอยก่อนเราถอยก่อนอันตราย ถอยก่อนเด้อ แมคโครมาแล้ว ถอยมาถอยมา น่าจะกลับได้ไหม เนี่ยครับคำดึง น่าจะกลับแล้วครับพี่น้องนะครับ เอา เสร็จแล้วครับวันนี้น่าจะประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับเพราะว่าลอยทางเดิมทางกลับแล้วนะครับ ใกล้เลิกงานแล้วเนาะเลิกงานแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ตาแมคโครสเมืองด้วยครับ นะครับเดี๋ยวจะมาถ่ายอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆเนาะนะครับจนเสร็จนะครับกับทีมงานทรงวิทย์คอนสตรักชั่นนะครับคนขับพิตีของเราเนาะนะครับ แกน่าจะเอากองนี้เสร็จให้เรียบร้อยครับเอา เอาให้จบครับเอาให้เสร็จนะครับ ถ้าไม่เสร็จไม่ใช่ต้าแมคโครสเมืองพี่น้องเอ้ย อืม เร็วจริงอะ มาเจอรถใหญ่ๆสองร้อยทำบ่อกุ้งสวยจริงอะ อืม ช้อนหายช้อนหายครับ อืม <laughs> เดี๋ยวจะดูตอนขึ้นนะจะขึ้นรอดไหม นะครับ จะขึ้นยังไงจะทิ้งแผ่นเหล็กไหมหรือว่าไม่ทิ้งนะครับ เราคอยดูกันนะครับหน้าไม่ทิ้งครับสองร้อยนะถ้าร้อยสี่ยังพอทิ้งได้นะครับแต่ถ้าสองร้อยน่าจะหมดสิทธิ์นะครับทิ้งแผ่นเหล็กเดินขึ้นเนี่ย เอา โอเคครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้นะนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตหน้างานบ่อกุ้งบ่อนี้เสร็จนะครับข้างคลองนะครับท่าทองเนาะนะครับ กับท่าเกตบ้านท่าเกตนะครับตำบลท่าทองอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับงานบ่อกุ้งนะครับ สวัสดีครับ